สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวชลิดาคำพิมาบุตร นักเรียนวิทยาลัยการอาชีพพนมทวน ชั้นปวชสอง สาขางานการบัญชีค่ะ ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โครงการของเรานั้นมีจุดเริ่มต้นความเป็นมาอย่างไร ดำเนินงานแบบไหน และน่าสนใจเพียงใด ตามมาดูกันเลยค่ะ
วิทยาลัยการอาชีพพนมทวน ตั้งอยู่เลขที่ สองสี่ศูนย์ หมู่ สอง ตำบลหนองโรง อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ภายใต้การกำกับดูแลของท่านผู้อำนวยการ จิตตาวรรณ บุตรราช ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพพนมทวน โดยวิทยาลัยได้ดำเนินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรม สร้างความรู้ ความเข้าใจในการเกื้อกูลซึ่งกันและกันระหว่างธรรมชาติ และการดำรงชีวิตของมนุษย์ โดยมุ่งเน้นการนำจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพมาใช้แทนสารเคมี ในการดำเนินงาน สี่ กิจกรรม ได้แก่ การปลูกพืช การประมง การปศุสัตว์ และการจัดการสิ่งแวดล้อม ด้วยการถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อให้เกิดการพึ่งพาตนเอง และลดค่าใช้จ่าย ส่งผลให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ซึ่งวิทยาลัยการอาชีพพนมทวน ได้เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีผู้รับผิดชอบ คือ นางกัญญา บุญสิริ ครูชำนาญการพิเศษ เป็นผู้กำกับดูแลโครงการ
ทยา แกร่ง
วิทยาลัยการอาชีพพนมทวน มีพื้นที่ในการจัดทำแปลงสาธิตภายในวิทยาลัย จำนวนทั้งสิ้น สอง งาน มีการจัดภูมิทัศน์ที่เน้นความสะอาด สวยงาม ร่มรื่น เหมาะสมต่อการเป็นแหล่งการเรียนรู้ โดยดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ ด้านการเพาะปลูก มีการสาธิตปลูกพืชหลากหลายอย่างเป็นระบบ จำนวน แปด ชนิด คือ หนึ่ง ผักบุ้ง สอง วอเตอร์เคส สาม ผักปัง สี่ กวางตุ้ง ห้า น้ำเต้าคอหงส์ หก บวบงู เจ็ด มะเขือเปราะ และ แปด ชะอม เป็นต้น ด้านการเลี้ยงสัตว์ มีการสาธิตการเลี้ยงสัตว์สองชนิด คือ หนึ่ง การเลี้ยงเป็ดเทศ สอง การเลี้ยงไก่พื้นเมือง ด้านการประมง มีการสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำหนึ่งชนิด คือ ปลาดุก นอกจากนี้ยังมีการใช้จุลินทรีย์ EM ในกระบวนการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกำจัดศัตรูพืช การบำรุงรักษาดิน การกำจัดกลิ่นและของเสียจากการเลี้ยงสัตว์ และการจัดการของเสียที่เกิดขึ้นจากการประมง ภายในแปลงสาธิตได้จัดให้มีองค์ความรู้ โดยนำเสนอผ่านบอร์ดนิทรรศการ ให้ความรู้ด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสาธิตการทำการเกษตร การทำจุลินทรีย์ EM และการเลี้ยงสัตว์เป็นต้น เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและผู้เยี่ยมชมมีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป วิทยาลัยได้มีการบูรณาการความรู้ด้านชีววิถีกับการกิจกรรมการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนและครูมีส่วนในการเรียนรู้และการฝึกปฏิบัติจริงภายในแปลงสาธิต ซึ่งบูรณาการร่วมกับวิชาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น วิชาเศรษฐกิจพอเพียง วิถีชีวิตพอเพียง พลังงานและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการนำเทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์มาใช้จัดทำ คิว อาร์ Code เพื่อเผยแพร่ข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์ ทำให้สะดวกสบายในการค้นหาข้อมูลมากขึ้น และได้มีการขยายผลไปสู่ชุมชน โดยดำเนินการจัดอบรมให้ความรู้กับคนในชุมชน ได้แก่ ชุมชนบ้านสำมะแก ตำบลนาสวน อำเภอศรีสวัสดิ์ และชุมชนอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงการขยายผลสู่ครูและนักเรียน เพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้จากการบูรณาการการเรียนการสอนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงยังเป็นแหล่งการเรียนรู้ในการศึกษาดูงานขององค์กรอื่นๆอีกด้วย มีการใช้จุลินทรีย์ EM ในห้องน้ำ ห้องส้วม ทางระบายน้ำ โรงอาหาร ในอาคาร โดยมีป้ายบอกวิธีใช้จุลินทรีย์ติดอยู่บริเวณต่างๆ และการกำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน และนอกจากนี้ยังมีการนำวัสดุเหลือใช้กลับมาใช้ประโยชน์ด้วยจุลินทรีย์ EM เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนได้เห็นประโยชน์จากการใช้จุลินทรีย์แทนสารเคมีต่างๆ และฝึกให้นักเรียนทดลองทำจุลินทรีย์เพื่อใช้ด้วยตนเองอีกด้วย วิทยาลัยได้ดำเนินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ขับเคลื่อนโดย คณะกรรมการชีววิถี คณะผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนนักศึกษามาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ได้ดำเนินตามขั้นตอนกระบวนการในทุกกิจกรรมอย่างเข้มแข็ง ใส่ใจในรายละเอียด เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และในวันนี้ วิทยาลัยการอาชีพพนมทวน ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการมุ่งเน้นการดำเนินโครงการชีววิถี เพื่อให้เกิดความยั่งยืนเชิงประจักษ์ ขอขอบพระคุณค่ะ
ชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน เฮ้